สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นักศึกษาแพทย์แผนไทย Suthanan Roekprempri นะคะ วันนี้นะคะจะมา present เกี่ยวกับการนำเสนอเคสกรณีศึกษานะคะ เป็นเคสติดตามนะคะของวิชาเวชกรรมไทยและเภสัชกรรมไทยค่ะ ค่ะในส่วนที่เราเลือกที่จะทำนะคะ เป็นเคสกรณีศึกษาเคสที่หนึ่งนะคะ จะเป็นแสบกรดไหลย้อนค่ะ หรือว่าเป็นในเรื่องของกระษัยนั่นเองค่ะ ชื่อโรคตามธาตุทั้งสี่นะคะ จะเป็นเตโชธาตุพิการค่ะเนี่ยแล้วก็ชื่อโรคย่อตามเบญจอินทรีย์นะคะ เป็นกายโลโค ถ้าตามโรคตามหมอนะคะ เป็นอันต โลโคนะคะ ถ้าเป็นโรคเทียบเคียงกับปัจจุบันนะคะ จะเป็นกรดไหลย้อนค่ะ รหัสโรคทางแพทย์แผนไทยนะคะ อยู่ที่ เค สองหนึ่งจุดเก้า ค่ะ ค่ะ ซึ่งข้อมูลทั่วไปนะคะ จะเป็นผู้ป่วยชายนะคะ อายุ สิบเก้า ปีค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พศสองห้าสี่แปด ค่ะ เกิดวันศุกร์แรมแปดค่ำเดือนสิบเอ็ด อายุครรภ์เก้าเดือนค่ะ จากราศีเจ้าเรือนหลักนะคะ จะเป็นเตโชธาตุกำเริบพันธปิตาละคน จากราศีเรือนรองนะคะ จะเป็นปฐวีธาตุพิการกิสาละคนค่ะ แล้วก็การแปลผลจากราศีนะคะ เป็นโรคในช่องท้องปวดท้องจากน้ำดีอุดตัน ถุงน้ำดีอักเสบ ตับอักเสบ โรคทางตับ ตัวเหลืองตาเหลือง โรคทางระบบนำถ่ายของเสียค่ะ ท้องผูกของเสียสะสม ให้กินอาหารไม่รู้รส ปวดหัวมึนหัว สถานที่เกิดและสถานที่อาศัยปัจจุบันนะคะ เป็นโรงพยาบาลสมุทรปราการ สถานที่อาศัยปัจจุบันก็คือจังหวัดสมุทรปราการค่ะ แล้วก็สถานภาพโสดสัญชาติไทยนะคะ ศาสนาพุทธค่ะ อาชีพนักศึกษานะคะ โรคประจำตัวนะคะ ปฏิเสธการมีโรคประจำตัวค่ะ ยาที่ใช้ประจำก็ปฏิเสธการใช้ยาประจำค่ะ แพ้อาหารและยานะคะ ปฏิเสธการแพ้อาหารและแพ้ยาค่ะ การวัดสัญญาณชีพนะคะว่าอุณหภูมิปกติค่ะ อัตราการเต้นของหัวใจปกติ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ความดันโลหิต หนึ่งร้อยยี่สิบต่อเจ็ดสิบ มิลลิเมตรประหลอด อัตราการหายใจปกติค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ หกสิบห้า กิโลกรัมนะคะ ค่า บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ กิโลกรัมต่อตารางเมตรค่ะ แล้วก็อาการสำคัญนะคะ จะแสบท้องเป็นเวลา สอง วันนะคะ ประวัติการเจ็บป่วยปัจจุบันนะคะ มีอาการปวดแสบท้องบริเวณช่องท้องนะคะ บางทีก็ปวดท้องหนัก มีอาการมากขึ้นนะคะ เมื่อไม่ได้กินข้าวตรงเวลา ประวัติการเจ็บป่วยนะคะ ปฏิเสธการผ่าตัด ปฏิเสธการมีอุบัติเหตุ ประวัติครอบครัวนะคะ บิดามารดาปฏิเสธการมีโรคประจำตัวค่ะ แล้วก็ประวัติส่วนตัวนะคะ จะมีการนอนหลับพักผ่อนนอนวันละ เจ็ด ชั่วโมง นอนหลับสสนิทนะคะ ชอบกรนบางครั้งนอนดึก จะระยะเวลานอนที่ สาม ชั่วโมงนะคะ ไม่เคยใช้ยานอนหลับ รับประทานอาหารวันละ สอง มื้อ กลางวันเย็น กินข้าวไม่ตรงเวลานะคะ เป็นอาหารที่กินเป็นอาหารที่กินปรุงสุกแล้ว ดื่มน้ำกรองวันละหนึ่งขวดต่อลิตรค่ะ ดื่มชานานๆครั้งนะคะ ดื่มกาแฟนานๆครั้ง และชอบกินน้ำอัดลมนะคะ หนึ่งแก้วต่อวัน ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรา ไม่ได้ออกกำลังกายแบบมีรูปแบบที่ชัดเจน กั้นปัสสาวะ กั้นอุจจาระนานๆครั้งค่ะ อ่าปัสสาวะนะคะวันละ สี่ถึงห้า ครั้งต่อวัน มีสีเหลืองอ่อนไม่เป็นฟองในตอนเช้าทุกเช้าและหลังจากนั้นนะคะ เป็นสีขาวถ่ายอุจจาระก็คือจะถ่าย สอง ครั้งต่อวันค่ะ ลักษณะอุจจาระนะคะ จะมีสีน้ำตาลอ่อน มีเป็นก้อนกับเหลวปนกันค่ะ ไม่เคยใช้ยาถ่ายและยาระบายค่ะ แล้วก็ในส่วนของการตรวจร่างกายเบื้องต้นนะคะ เพราะว่าลักษณะธาตุดิน มีอาการแสบท้องบริเวณช่องท้อง ธาตุน้ำมีรูปร่างที่อ้วน ลักษณะธาตุลมนะคะ มีอาการแสบท้องบ่อยๆ ขยับตัวไม่ค่อยได้เวลาเปลี่ยนอิริยาบถค่ะ ธาตุไฟนะคะ มีความอุ่นบริเวณท้องค่ะ อ่า ลักษณะการก่อนรักษานะคะอยู่ที่ระดับ หก หลังรักษาก็อยู่ที่ระดับ สี่ นะคะ แล้วก็สมุฏฐานเจ้าเรือนนะคะ อุตุสมุฏฐานเป็นคิมหันตฤดูอายุสมุฏฐานมัชฌิมาวัยค่ะ การสมุฏฐานนะคะจะเป็นช่วงบ่ายๆค่ะ อ่า การละสมุฏฐานเวลาที่เข้ามาพบแพทย์นะคะ เป็นยามสามเที่ยงถึงบ่ายสามค่ะ แล้วก็ปัจจัยต่างๆที่มีผลต่อผู้ไข้นะคะ ความเครียด การกินอาหารไม่ตรงเวลาค่ะ แล้วก็การจ่ายยานะคะ จะจ่ายยาเป็นยาประสะจันแดงรับประทานสามครั้งต่อเวลานะคะ เช้ากลางวันเย็น ยาหอมเทพจิต ใช้เมื่อมีอาการนะคะ แสบร้อนหน้าอกหรือแสบท้องร่วมใจสั่น อ่า รับประทานครั้งละสามเวลาเช้ากลางวันเย็นค่ะ แล้วก็ต้มขิงนะคะ หนึ่งถึงสอง เง่ากินดื่มวันละหนึ่งแก้ว ช่วงเย็นนะคะ คำวินิจฉัยนะคะ จะเป็นปิตตะกำเริบ อ่า กำเดา ธาตุปริทัยหาคีวาตะกำเริบ สมนาวาตะ ธาตุโกฏฐาสยาวาตา เสมหะหย่อนอุระ เสมหะเป็นธาตุปิตตัง ปฐวีธาตุนะคะ จะเป็นกีสัง แล้วก็ธาตุจะเป็นกีสังเหมือนกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของการจ่ายยานะคะ สมุฏฐานการเกิดโรคนะคะ ปิตตะกำเริบคือจะอยู่ที่กำเดา ธาตุไฟปริหาคีจะเป็นยาประสาทจันในครั้งละสามแคปซูล วันละสามครั้ง เวลา สิบโมง บ่ายสอง หกโมงเย็น วาตะกำเริบเป็นสมนาวาตะ เป็นโกฏฐาสยาวาตา เป็นยาหอมเทพจิตนะคะ ใช้เมื่อมีอาการ แล้วก็เวชปฏิบัติและหัตถการนะคะ จะใช้เป็นหัตถการนวดท้องเมื่อมีอาการ ช่วยให้ลมในท้องนะคะ หมุนเวียนดีขึ้นค่ะ แล้วก็คำแนะนำนะคะ หลีกเลี่ยงการทานอาหารรสจัด รับประทานอาหารให้ตรงเวลา อ่า ถ้าฤาษีดัดตนนะคะ จะเป็นท่าฤาษีสูดพิษเข้าในอก ท่าคลายอกรถไฟ ท่าฤาษีบิดขี้เกียจ ท่าสะบัดกำเดาค่ะ ในส่วนของการติดตามอาการครั้งแรกนะคะ จะผู้ป่วยนะคะมีอาการดีขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็คำแนะนำนะคะ ก็จะกินอาหารให้ตรงเวลา รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ แล้วก็ส่วนการจ่ายยานะคะ จะเป็นปิตตะกำเริบ เป็นกำเดาธาตุปริหาปริหาคี จ่ายเป็นยาประสาทจันแดง ครั้งละสามแคปซูล วันละสามเวลา สิบโมง บ่ายสอง หกโมง วาตะกำเริบ สมนาวาตะ เป็นโกฏฐาสยาวาตา ใช้เป็นยาหอมเทพจิตค่ะ แล้วก็การติดตามอาการครั้งที่สองนะคะ ก็จะผู้ไข้มีอาการแสบท้องแต่ว่าดีขึ้นมาก แต่ก็ยังมีอาการอยู่บ้างแต่ไม่มากค่ะ ส่วนการจ่ายยานะคะก็จะจ่ายยาแบบเดิมให้ผู้ไข้ได้เลยค่ะ แล้วก็ ในส่วนของการสรุปเคสนะคะ เป็นสมมติฐานการเกิดโรคนะคะ การรักษาครั้งแรกนะคะ เป็นอยู่ในส่วนของปิตตะนะคะ อาการดีขึ้น แล้วก็ในส่วนของครั้งที่สองด้วยเหมือนกันค่ะอาการก็ดีขึ้น ส่วนการจ่ายยาเราก็จะจ่ายเป็นครั้งแรกและครั้งที่สองเป็นตัวยาเดียวกันนะคะ ซึ่งผู้ไข้มีอาการดีขึ้นค่ะ ขอจบการ present เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ